อยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูด้วยเรือดังเรือดีจากท่าตรงจังหวัดสุรินทร์แต่ร่องน้ำน้ำเงินไม่ธรรมดาครับดูด้วยเทพอมรินทร์เทพอมรินทร์วาลีครับดูในนามว่าในนามว่าเรือเมืองดอกบัวอุบลราชธานีโยร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นว่าแล้วเทพต่อเทพด้วยกันไม่ว่าจะเทพสุริยะหรือว่าเทพอมรินทร์ครับดูด้วยต่างคนต่างขอต่างคนต่างเปิดแต่ระเบิดเดินเทิงได้กระดานใจในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพสุริยะเทพสุริยะภูมิใจไทยสวัสดิ์วัฒนาดูด้วยนามสกุลยาวเลยร่องน้ำน้ำเงินเทพอมรินทร์วาลีเรือเมืองดอกบัวเรือดอกบัวเริ่มจะสลายคนทั้งคู่ทั้งคู่ตายหัวข้อตายเท้าเปิดตาคนตาข้อตาคนตาเปิดระเบิดเถิดเทิงมาแล้ว
เอาละครับเที่ยวนี้ไม่แน่จะแล้วครับในนามของในนามของเทพสุริยะภูมิใจไทยมันไม่แน่มากันแล้วเมื่อเทพอมรินทร์วาลีเรือดีมันฮึดสู้แล้วเรือดีมันฮึดสู้แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดมันสู้ขึ้นมาไม่แน่เหมือนกันเล่นเอาเทพสุริยะช่วงยาวสาวลงช่วงยาวสาวลงนำพายนำพายจะคงช่วงยาวสาวลงไล่บนไล่บีมาเทพอมรินทร์วาลีไล่บนไล่บีเทพสุริยะว่าเทพสุริยะจะยอมไม่ยอมจะยอมไม่ยอมเอาเลยเอาเลยว่าเฮโลสารพาแล้วสุริยะสุริยะตั้งลำแล้วสุริยะตั้งลำแล้วหัวพายตั้งบนหัวพายตั้งบนระเบิดดาวลุยกระจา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 ยมาแล้ว
กระจุยกระจายกันไปแล้วเทพสุริยะเทพสุริยะร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารีร่องน้ำเงินสุรินทร์กระบวนอัดกันเต็มที่เลยเทพสุริยะคอหัวอัดดีแล้วเทพอมรินทร์วารีบี้เข้ามาเทพอมรินทร์วารีบี้เข้ามาเทพสุริยะดีเทพสุริยะดีเทพอมรินทร์วารีเกือบทันแล้วเทพอมรินทร์วารีเกือบทันแล้วเทพสุริยะดีเทพสุริยะดีโยเต็มที่เทพสุริยะโยเต็มที่เทพสุริยะดีเทพสุริยะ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  สุริยะ